คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวัง All New ALTIS 1.6G ปี 2021 นะคะ ราคาค่าตัวเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเอง ได้รถปี 21 ไปใช้งานกันเลยนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะ สภาพสวยๆเลยกระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 8,500 เท่านั้นนะคะ ได้รถปี 21 ไปใช้งานกันเลย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคส บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ คันนี้ได้ปี 21 เลยนะคะ ราคาก็ไม่แรง สนใจรับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถ ALTIS ที่คุ้มค่าคุ้มราคามานำเสนอได้ชมกัน 1 คัน คันนี้นะคะเป็นตัว 1.6G ปี 2021 ราคาค่าตัวถูกๆเลยนะคะ 499,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจมองหารถวิใช้งานอยู่นะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ สภาพสวยๆเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.39%เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่รอเรือ 1695 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สวยๆเลยนะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ผ่อนแค่ 8,500 ได้รถปี 2021 ไปใช้งานกันเลยนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะได้เป็นช่วงล่าง TNGA นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะ ปีกนกคู่นะคะ ขับนุ่มนั่งสบายแน่นอนนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ติดต่อกันมาด่วนๆได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ส่วนตัวยางนะคะได้เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ปี 2024 ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงปุ่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ มีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ 499,000 บาทปี 21 นะคะ ลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะ มือจับประตู4ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับภายในของคันนี้นะคะ ปี 2021 ได้เป็นภายในสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ ALTIS เครื่อง 1.6 ภายในสีดำนะคะ ต้องเป็นปี 20 ขึ้นไปนะ ซึ่งคันนี้ได้เป็นปี 21 แถมราคาไม่แรงด้วยนะคะ ลูกค้ายังไงก็คุ้มนะ ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลยการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บาน มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นเสียงเนี่ยเป็นแบบวิทยุ FM CD USB เสียบได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้แล้วนะ ได้ปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าคันนี้เลขไมล์อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ลูกค้าไมล์อยู่ 168,000 โล ใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ อยากได้รถปีใหม่ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ รถ ALTIS นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์อึดถึกทนอยู่แล้วนะ ไมล์160,000เนี่ยถือว่าจิบๆนะ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วแอร์แบ็กมีมาให้ 7 ใบเลยนะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะ เป็นเบาะหนังที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะสำหรับเบาะหนังสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยไม่มีชนหนักแน่นอน เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยต่างจังหวัดกรอกได้ มีไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.39%เท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของบอดี้ด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ บอดี้กว้างนั่งสบายนะคะ รุ่นนี้มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ นั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆเลย กระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาดโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ กระดูกงูดึงให้ดูเลยนี่สปอร์ตเมดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ โครงสร้างเดิมๆการันตีให้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย 274 รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้นะคะ มีใบตีกับใบเซอร์การันตีให้เลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพเกรด A แน่นอนนะ สภาพสวยๆรถปลดประจำการประวัติศูนย์ปี 21 นะคะ 499,000 บาท ใครสนใจรีบมาจัดด่วนๆได้เลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าบอดี้กว้างมาก บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเช่นกันไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนี่สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ใช้งานได้ยาวๆคานด้านในเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน ไม่มีร่องรอยชนหนักนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน แล้วก็ซีลด้านในนะคะสีขาวไข่ไก่ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าขาใครสนใจรีบมาจัดด่วนๆนะฟรีดาวน์ได้เลยเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ หลักๆเลยสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนใช้เท่านี้ออกรถได้เลยนะ หรือสำหรับลูกค้าที่มีประวัติผ่อนบัตรเครดิตมาเกิน 1 ปีนะคะ ออกรถโดยใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะลูกค้าสภาพสวยมากๆนะคะ ปี 21 ราคาไม่แรงผ่อนอยู่ไป 1,500 เงินเดือนนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดก็เป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้แล้วนะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเลย เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ รถปี 21 ปลายปีด้วยนะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์ 100%นะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย บอดี้ภายในสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกหรือว่าการสึกหรอของการใช้งานเลยนะ สภาพพร้อมใช้เลยลูกค้าขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจก็ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ภาษีพรบทางร้านดูแลให้นะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยคันนี้กุญแจสำรองครบนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์รุ่นนี้นะ อึดถึกทนอะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ประมาณ 16 กิโลลิตรนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเนี่ยไม่มีเลยนะ พวกสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งนะคะ ลูกค้าซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะสีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยถอดรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ตัวคานนะคะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเช่นกันนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าเดิมจากโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ตรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมๆจากโรงงานทุกตำแหน่ง ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่ง ไม่มีรอยถอดเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็เช่นกันนะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรง มีเห็นชัดเจนนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลยนะลูกค้า สภาพสวยมากนะคะ ปี 21 นะ กระจกเดิมกุญแจสำรองครบ ได้เป็นภายในสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะ ALTIS 1.6G โฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วย 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะคะ ใครอยากได้รถ ALTIS ปีใหม่ในราคาที่ไม่แรงผ่อนสบายๆนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.39%เท่านั้นเอง ใครสนใจก็ทักมาโทรมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ